สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้อยู่ที่ วัดเขาตะแบกครับพี่พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศโต้ลมหนาวที่วัดเขาตะแบกครับไปเบิ่งบรรยากาศสะพานกระจกครับไปเบิ่งสะพานกระจกขึ้นว่าเฮ็ดยาวเก่าไปเบิ่งบรรยากาศดีครับไปชมกันเลยครับตามมาเลยครับทุกคนก่อนไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจในเด้อครับไปครับพี่น้องไป ลุย บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง เย็นสบายลมแห้งๆครับ บรรยากาศบริเวณในวัดนะครับนะ ลมแห้งครับเรื่องลมเย็นครับอุณหภูมิเย็นครับมัน เช้านี้ครับเนาะเป็นเช้าวันอาทิตย์ ที่วัดเขาตะแบกครับ พระอุโบสถถือแดดกำลังงามครับพี่น้อง กำลังสวยครับ บรรยากาศครับลมวือๆเลยพี่น้องอาจจะมีเสียงลมในเด้อครับเดี๋ยวไมค์มามัน ลืมไมค์ครับ เอาที่ไปเบิ่งข้างบนกันแล้วครับ บนเขานะครับเนาะไปพี่น้องไปตามไปครับก่อนไปพาทุกคนไหว้ ขอพรหลวงพ่อโสธรกันครับ ไหว้ขอพร สาธุกันครับพี่น้องไหว้พระก่อนขึ้นเขากันครับ ไป บัวอธิษฐานครับเลือกเอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวบัวแบบใด อธิษฐานยัง ไปครับไปลุย พี่น้องได้บัวแล้วครับได้บัวแล้วจะไปผูกบัวกันครับตามไปครับ แดดกำลังออกครับ แดดกำลังออก ครับนี่แหละคือ ระยะทางนะครับเนาะ อ้อมเขาไป ประมาณนี้ครับโดยประมาณครับ ค่ากระจกคนละสี่สิบบาทขึ้นครับไป สวยงามครับทุกคน วัดเขาตะแบกครับ สวยงามมากแดดกำลังออกครับท่านผู้ชม ชิวๆครับชิวๆ เราผูกกันแล้ว ผูกบัวไว้แล้ว สาธุ หืมลมแห้งครับ ต้องสีพาเหลี่ยมเบิ่งทาง อ้อมไปเรื่อยๆครับบ่ได้ขึ้นไปทางลัดเนาะ ไปเรื่อยๆครับไปชมเรื่อยๆ บรรยากาศลมเย็น เย็นครับมันนี้เย็น กอไผ่อย่างน้อพี่น้องคือสีงามแท้ เคยเห็นบ่เนาะครับกอไผ่ นี่เก้าอี้ให้นั่งพักเป็นสายเป็นสาย ว่าไงเพื่อน ครับ ครับไปต่อกันเลยครับทุกคน ไปต่อครับไปต่อกันเลยโอ้ลมแห้งลมเย็นครับพี่น้อง หนาว ตอนนี้จักองศาเด้อพี่น้องเด้อใช่เบิ่ง ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดโมงเลยพี่น้อง จะแปดโมงแล้ว ครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่นี่ครับสิบแปดองศาครับเขาตะแบก ขึ้นมาก็มีที่นั่งพักเรื่อยๆครับ ที่นั่งพักเรื่อยๆ เย็นสบายครับเย็นเย็นขึ้น ก็มีป้ายเขียนห้ามให้อาหารลิงครับโดยเด็ดขาดเพราะเป็นลิงป่าอาจจะกัดนักท่องเที่ยวได้เขาอะ พี่น้องไปไป ตามกันไปเลยครับไปเบิ่งสะพานกระจกนำกัน นะครับรถ ใส่กำลังขาได้ยังไงเด้อครับสั้นดีครับ วัดมาสั้นเลย ราคาครับ ราคาสูง ออกกำลังขากันครับแก้หนาวแก้หนาว เนาะมาขึ้นฮอดเนินนะครับ เนินมาแห้งสูงแห้งเย็นครับพี่น้อง แห้งสูงแห้งเย็น สวยมากครับทุกคน เป็น วิวป่าไผ่ครับ อุโมงค์ไผ่ มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับเนาะถ้าหนาฝนหนานี้ สวยครับงามกว่านี้เนาะ นี่นะครับ มาถึงแล้วครับถึงโดมนะครับทางไปสะพานกระจกไปฝั่งนี้ครับอันนี้ทางขึ้นไป อ่า พระอุโบสถข้างบนนะครับเนาะ เย็นสบาย ทางไปสะพานกระจกครับ ครับ ที่หลวงพ่อ กราบไหว้นะครับเนาะทุกคน เผื่อใครยังไม่เคยมาครับเป็นแนวทางนะครับ อืมสบายครับสบาย ครับมีน้องหมามาต้อนรับด้วยครับ มีน้องหมามาต้อนรับด้วยครับ สดก่อนครับไปกราบขอพรก่อน ก่อนไปskywalk นะ อู้ลมแห้งครับพี่น้องลมแห้งครับลมแห้งแห้ง เอาเรื่องยื้อกันครับปวดขาเลยครับ เอาเรื่องเอาเรื่องครับ ซ้อมไว้ครับ เผื่อวันที่ สิ้นเดือนนี้ไปลพบุรีครับ พิชิตที่ลพบุรี สามพันกว่าขันครับ เออ ได้เรื่องครับได้เรื่อง ครับพี่น้องได้เรื่องเหมือนกัน ไปพากันด้วยครับ นี่คือวิวรอบๆครับทุกคน ที่เห็นเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำหนองค้อด้วยครับโอ้แห้งแล้งครับ แห้งแล้งครับแค่พี่น้องว่าน้ำสิเบิดละ ครับ วิวดีครับวิวดีฤดูใบไม้ร่วงครับก็สิประมาณนี้นะครับ บรรยากาศดีครับไปชมวิวกันต่อครับไปที่สะพานกระจกskywalkกันครับทุกคน ไปที่สะพานกระจกกันครับ สวยมากครับทุกคนวิวสวยมาก เราจะไปที่ วัด เราจะไปที่หลวงพ่อนะครับสวยมากครับ บรรยากาศครับตอนนี้รอสะพานเขา เปิดอยู่ครับเพราะเจ้าหน้าที่มาคนเดียวเขาก็แจ้งให้ ไปครับทุกคนไปเข้าสะพานกระจกกันครับ กระจกกันครับ ไปโชว์เรียบร้อยแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับทุกคน
ครับผมพาลงทางนู้นเลยนะครับ
โอ้ทุกคนสวยสูงครับ สูง วิวดีครับทุกคนแดดกำลังออกครับ วิวสวยมากครับ วิวดีครับวิวดี โอ้เสียวได้เรื่องอยู่ด้วยครับทุกคน สูงครับสูงอยู่ ชิวๆครับชิวๆยาวเลยครับทุกคนยาวแต่ก่อนมีครึ่งเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มียาวแล้วครับ ชมวิวครับ ผ่าน skywalk เขาตะแบกครับมาเที่ยวได้ได้ครับทุกคน มาเที่ยวได้ครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาครับสูงอยู่ครับ มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆครับ ลมแรงลมเย็นครับวันนี้เย็นสบายครับ มีป้ายเตือนครับ คือยาวครับยาวยาว สี่สิบบาทคุ้มค่าอยู่ครับทุกคนข้างหน้าคนนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ยืนมากก็เริ่มขาที่สั่นแล้วเด้อครับทุกคน เดี๋ยวลงพื้นเมื่อไหร่ครับขาสั่นแล้ว ประมาณนี้ครับ โอ้เสียวอยู่ทุกคนสูงอยู่สูงมากครับเสียว บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ skywalk ครับสวยครับสวย มาเดินเที่ยวได้ครับ เขาตะแบกด้วยครับทุกคน ชมต่อครับ เดินจนสุดเลยครับทุกคนก็ไกลพอสมควรเนี่ยนะครับทุกคน ประมาณร้อยกว่าเมตรได้อยู่ครับ ไกลครับไกลพอสมควรนะครับสวยครับ มาเบิ่งด้วยครับใครอยากเห็นความเสียวเสียวครับ สูงไหมถามว่าสูงไหมสูงครับทุกคน สูงมากครับ สำหรับผู้ใดย่านความสูง บ่แนะนำครับอันนี้คือ ครับ พื้นประมาณสิบกว่าเมตร ครับผมสูงอยู่ครับก็ข้างหน้าเดินมาก็จะมี หลวงพ่อครับ พ่อโสธรไป คืนรองเท้าก่อนครับทุกคน คืนรองเท้าก่อน ไปออกไปลง ครับผม ไปยังแล้วมาอยู่นี่บ้านนี่ คือว่าเขาไปน้ำกัน
ไปใส่
สวยมากครับทุกคน บ้านทรงไทยนะครับศาลาทรงไทยแล้วก็ข้างหน้าหลวงพ่อโสธรครับ สาธุ ขอให้ ปังๆรับรับรวยๆเลยครับ นี่กำลังก่อสร้างครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากขึ้นมาแล้วก็พาทุกคนลงไปครับ จาก ขอพรเรียบร้อยเดินผ่าน skywalk เรียบร้อยก็ ทางลงครับทุกคน ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จครับระวังกันเด้อครับ ระวังลื่นครับ มาปูกระเบื้องนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งครับ นักท่องเที่ยวป่าคนหนึ่ง อ้าว How are you? โอ้ฮัลโหล นี่คือทางลงครับทุกคน ทางลงครับ คือบรรยากาศโอ้ลงมาเย็นแล้วพี่น้องว่าหันบัง บังผู้อยู่อ่า สะพานกระจกบังลมภูเขาบังลมอยู่ลมมาแห้งลงมาข้างล่างเย็นแล้วพี่น้องบัด เย็นแล้วลมแรงมากครับ ครับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับ ช่องสัมมปิพาไป Channel เด้อครับทุกคนเพื่อที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ตลอดปีและตลอดไปขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย